สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้อยู่กับการหนึ่งหนึ่งกับพ่อ
เช่นเคย
อี พี สี่ ด้วยปืน เอ็ก เอ็ม แปด ที่ผมได้รีวิวไปที่ผมสุ่มแล้วมันออกง่าย เอ็ก เอ็ม แปด Up Well นั่นเอง หรือว่าเรียกกันสั้นๆก็คือ เอ็ก เอ็ม แปด สายฟ้า ให้ดูหน้าตามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้เกมบั๊กอยู่ไง นี่ฮะ แล้วทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ล่ะครับผมบอกให้เอาไว้อย่างนี้
เชิญมาทีดิ
อย่าเพิ่งครับผมสร้างห้องอยู่ครับ
โอ้โหไม่พร้อมเลย
ก็พ่อผมใจร้อนอ่ะดูดิ ทรงเยอะพ่อผมมาคนดู เตรียมการอะไรให้เรียบร้อยก่อนไม่ได้ไง มาคนดูเดี๋ยวมาสร้างห้องอะไรดีกว่า เน็ตก็ไม่ได้แรงเลยนะ ว้าวผมไม่มีบัตรอ่ะ อามันว่าสร้างบัตร สร้างบัตรเอ่อเขียวเขียวเขียวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ย ห้องไฮไลท์เช่นเดิมนะครับ สร้างห้องครับ เดี๋ยวผมเปิดรหัสก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มาเลยนะ โอเคนะครับผมได้สร้างห้องเรียบร้อยนะครับ รับคำเชิญด้วยนะ มาดูกันว่าเกมนี้พ่อผมจะชนะผมหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> อ่า ก็วันนี้ก็อยู่ที่รีสอร์ทนะไม่ได้อยู่ในบ้านนะคนดูอยู่ที่รีสอร์ทรีสอร์ท พ่อมันปืนอะไร ว้าวมันมี เอ็ก เอ็ม แปด ไหมเนี่ย ไม่นะคนดูมันไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด อะ
<laughs>
คนดูผมรีวิวปืนนั้นไม่ได้ละ
โอ้ย ตายแน่ว่ะ
คนดูมันไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด อะรีวิวปืนนี้เอานะ
แล้วทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด นะรีวิวปืนนี้ก็ได้นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ นี่ครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีมากฟังเสียง โคตรรัว ไม่อยากจะโม้ว่าปืนนี้ดีมาก เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะในที่ผมเติมเพชรไปอ่ะ ก่อนที่ผมจะซื้อไอ้อันนั้นอ่ะ ผมซื้อปืนนี้ก่อน
อ้าว
งัดหัวแบบโหดๆ
อะไร เอาแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้ยไม่ทันได้วิ่งเลย
ก็พ่อผมก็เป็นเงี้ย อืม อืม
เดี๋ยวดิ
ยังยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็พร้อมก็ค่อยบอกก็บอกกันมั่งดิดู
เริ่มได้ อืม อืม เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งใช่ไหม จอห์นวิก
เฮ้ยปืนนี้ถูกใจแล้วเนี่ย
เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งนักใช่ไหม จอห์นวิก ได้ เจ้าได้ตายสมใจเจ้าแน่ เอง ข้าจะฆ่าเจ้าแบบไม่มีวันเกรงกลัว <laughs> ข้าจะงัดหัวเจ้าแบบแดงเถือกแบบโคตรแดงเถือกเลยก็ว่าได้นะ จอห์นวิก เจ้าจะทำอะไร ทำอะไร เจ้าจะทำอะไรจอห์นวิก จอห์นวิก เจ้าไม่ตายอ่ะ
สองเท่าแล้วทุกคน
เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งคนเดียว
ปืนอันนี้มันชอบอ่ะ แรงดีแรงดีปืนนี่แรงดีแรง
โอ้ได้ จอห์นวิก เจ้าคิดว่าเจ้าจะสู้ข้าได้งั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มาเลยจอห์น นี่นะผมลืมบอกผมได้ไอวอลน้ำแข็งมาด้วยนะ ที่ที่สุ่มปืนปลาย่าง ลืมไปสุ่มปืนปลาย่างด้วยนะคนดู ผมสุ่มปืนปลาย่างด้วยนะ ห้าทีอ่ะ ถ้าเกิดสุ่มเกินห้าทีมันก็จะได้นะแบบสุ่มห้าทีอ่ะ วิ่งมาอย่างนี้ก็จบไปดิ
อ้าว อะไรวะ
วิ่งมาแบบนี้ก็จบไปสิครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ได้ ได้ได้ก็ไม่เป็นไรสูสีถือว่าสูสีแล้วทุกคน นี่ยิงตัวหรือยิงหัว
ยิงหัว
เอาอย่างเอาอย่าง
อย่าเพิ่งซ่อมเกาะอยู่ มาเลยจอห์นวิกฉันไม่เกิดเจ้าแล้ว ไอ้วันน้ำแข็งนี่สวยมากนะ
โอ้โห
สิกโปสิกโปโจโจสิกโตสิกาโต บอกแล้วว่าเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอ เล่นระเบิดก็ได้นะ ให้เล่นทุกอย่างเลย มาดิ เล่นระเบิดก็ได้มา
ไม่จำเป็นหรอ คนเราอ่ะ อยู่ที่ฝีมือไม่จำเป็นต้องปืนแรงไม่แรงหรอก
ข้าไม่เล่นระเบิดนะ ข้าขอซื้อของก่อน ไม่ทันละ จะเจาะไอ้วอเจาะไม่ได้หรอก วิ่งมาเลยถ้าแน่จริงอ่ะ ถ้าแน่จริงครับ
ต้องแหก
ห้าสองเดี๋ยวอ่อนให้ตาหนึ่งมา
ไม่ต้องอ่อนอย่ามาพูดคำนี้ไม่ชอบ
ไม่แค่ไม่ชอบแค่ไม่ชอบ
ไม่พูดคำว่าอ่อน ไปดูไหมก็ดูสิ มันเสียแล้วเนี่ย
First blood.
เฮ้ย ไม่แรงเหรอปืนเนี่ย
แรงกว่าปืนที่ก๊อฟใช้อยู่เลยซ้ำปืนกอซ่าน่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมปืนพ่อไม่แรงอ่ะ
ยิงหัวมันตอนนั้นดิมันถึงจะแรงอ่ะ มันแรงนะปืนกอซ่าทั้งงัดหัวได้อ่ะ ฮ่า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  ข้าจะงัดหัวได้ เอ็ม ห้าร้อยข้าเป็นพระเจ้า
โอ้ไม่ทันได้ยิงเลย
เกมสุดท้ายผมจะชนะแล้ว เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอีกเล่น
ไม่ อย่ามาพูดคำว่าอ่อน
เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะถ้าเกิดผมชนะ
ไม่ แพ้ก็คือแพ้
โอ้โหมันดูพ่อผมเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย โอเคผมจะเล่นให้นานที่สุดแล้วกันเกมเนี้ย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ่อย
ดูดิดูดิดูดูทรงละทรงละทุกคน ไม่ไหวแล้วผมต้องเล่น
แน่จริงอย่าเล่นไอวอลเลยครับ
มาดิมาดิ
อะไรพ่อยิงก็ต้องหลายทีทำไมเขาไม่
ถ้าพ่อยิงก็ไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนได้ไงก็สีแดงแล้วอ่ะ แล้วทำไม พ่อโดนยิงคนเดียวเหมือนกัน
ก็พ่อพ่อโดนเขายิงหัว
อ่าแพ้แพ้จบ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆจากผมและก็เป็นคลิปที่ดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ